คลิปปิดท้ายของวัน พุธที่ ยี่สิบ เอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับ เต็นท์นี้อันที่หนึ่ง Toy Kuwan เต็นท์ที่สอง พี่ตุ้ยมนตรีตันวัน และเต็นท์ที่สามพี่โหมดเตียนวีระทุวานนท์กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว โดยเฉพาะเต็นท์อันนี้สองอันเนี่ยได้รับการบริจาคจากพี่นวยระวีวันวงจักรพัฒน์กับพี่สิริ สิริพงษ์วงจักรพัฒน์อ่า ครับพี่น้องนี่แหละครับคืนนี้ Toy Kuwan จะนอนที่นี่แล้วก็มีพนักงานนอนอีกสองคนรวมทั้งหมดห้าคนครับอ่าพี่น้องครับ โจภาคินเดชภาคินยังอยู่ <laughs> ขอเสียงหน่อยคุณโจยังอยู่ พี่โมดขอเสียงหน่อยนี่แหละครับ ในคืนที่มืดมิดที่สุดคุณจะเห็นดาวชัดที่สุด ในวันที่คุณทุกข์ที่สุดคุณจะเห็น ว่าใครรักคุณที่สุดอ่าเพราะฉะนั้น ยิ่งดึกยิ่งรู้เลยว่าใครคือมิตรแท้ของเราอ่าอ้าว Toy Kuwan ขออนุญาตรีวิวต่อเลยนะครับพี่น้องดู บรรยากาศรอบๆสุสานในยามกลางคืนโอ้โห เห็นองค์พระพุทธชินราชทีไร Toy Kuwan นอนหลับ ฝันดีมากเลยพี่น้องตาม Toy Kuwan มาแล้วครับอ่ารีวิวสักหน่อยเลยก่อนจะปิดท้ายคืนนี้ นี่แหละครับสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรีพี่น้องครับ อ่า รีวิวสักหน่อยนึงเนาะอ่านี่พี่น้องเห็นไหมครับองค์เจ้าองค์พระแม่กวนอิมนี่เลยอ่าพี่น้องก่อนจะ ก่อนจะหลับนะครับพี่น้องดูนะครับโอ้โหขอองค์พระแม่กวนอิมอวยพรให้พวกเรา นอนหลับฝันดีนะครับอ้าวตาม Toy Kuwan มาต่อครับต่อยังมีอีกครับโอ้ ว้าวอ้าวมา องค์พระพิฆเนศโดยใหญ่ยนต์จุนนิ่งครับพี่น้องครับอ่า องค์พระพิฆเนศโดยใหญ่ยนต์จุนนิ่งครับผม นี่แหละครับโอ้โหท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยในวงการช่างนะครับอ่าองค์พระพิฆเนศโดยใหญ่ยนต์จุนนิ่งคนตัวเล็กแต่ใจใหญ่อ่านี่ครับนี่ ถนนเส้นนี้เรียกว่าถนนแห่ง ความเชื่อโน้นเลยครับพี่น้องอ่าเดี๋ยว Toy Kuwan จะไปใกล้ๆนะครับพี่น้องก็จะเห็นว่าคืออะไรนะครับ พี่น้องครับนี่คือถนนแห่งความเชื่อพี่น้องดูครับ องค์พระเยซู ประดับไฟสวยงาม โดย ธงชัยเจริญสุขอ่า หรือพี่ใหญ่เองนะครับนี่ องค์พระเยซูท่านโดดเด่น สวยงามตระหง่านตามากเลยพี่น้องเห็นไหมครับโอ้โห พุทธเออคิด คริสตยชน <laughs> คริสตชน ว่าถ้าเรียกผิดต้องขอประทานภัย มาเห็นแล้วก็พี่น้องลองคิดดูครับนี่ โอ้โหท่านโดดเด่นไหม เนี่ยประดับประดาไฟอย่างสวยงามโดยใหญ่ยนต์จุนนิ่งนะครับ <laughs> พี่น้องอาพี่น้องอ้าวดูไฟแสงสีก็จะเล่นไปเรื่อยเลยนะครับ อ่า พี่น้องครับนี่อ่ามาแล้วครับเห็นไหมครับ เดินมาปุ๊บไฟ โซลาร์เซลล์จะติดโดยอัตโนมัติเลยนะครับ พี่น้องดู โอ้โห พี่น้องครับนี่ อยู่อย่างนี้ บางคนบอกว่ารีสอร์ทไอ้บางคนบอกว่าสุสานแต่สำหรับ Toy Kuwan บอกว่านี่คือรีสอร์ทดีๆนี่เองครับเนี่ย <laughs> นี่คือรีสอร์ทดีๆนี่เองครับ โอเค พี่น้องทุกท่าน คลิปนี้เป็นคลิปปิดท้ายแล้ว หลังจากนี้เราก็จะปิดไฟนะครับ จะได้นอน เพราะพรุ่งนี้มีงานสำคัญอีกเยอะแยะมากมายเลย ยังไง Toy Kuwan ขออนุญาตรายงานให้พี่น้อง อ่าปิดท้ายคลิปนี้นะครับ ก็สี่ทุ่มกว่าแล้ว <laughs> เกือบจะห้าทุ่มแล้วเพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็ วันนี้ก็ทำงานทั้งวันเลย <laughs> โอเค อ่า Toy Kuwan Toy Kuwan รายงานภายใต้ ดวงจันทร์อันสวยงาม สุขเปล่งปลั่ง อ่ายังกะ ทองเลยนะครับ <laughs> โอเคพี่น้องทุกท่าน อ่ายังไงจบที่จบคลิปนี้ที่องค์พระพิฆเนศนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ